อ้าว <coughs> วันนี้มาคุย กับโยมหน่อยไปนิมิตใหม่สลายวัน วันนี้ก็กลับมาเพิ่งมาอยู่วัดวันแรกนี่เอง <coughs> ไอ้โยม บ้านอยู่ไหนนะ
อยู่โพธิ์ทะเลจ้ะ
จังหวัดพิจิตรเนาะชื่ออะไรนะโยมชื่ออะไร
จ้ะโพธิ์ทะเลจังหวัด ปาริชาติประจันนวลจ้ะ
หรือแล้วก็เบอร์โทรโยมเบอร์อะไร
0910410827จ้ะ
อ๋อจ้ะจ้ะแล้ว <coughs> ที่มาครั้งก่อนกินยาไปกี่ชุดแล้วนะ
สั่งไปชุดนี้ชุดที่3กำลังคาอยู่จ้ะ
กำลังคาอยู่ก็ประมาณ
จ้ะ
เดือนกว่าเดือนครึ่งเนาะ
จ้ะเดือนกว่าๆจ้ะ
เดือนครึ่ง
จ้ะ
แล้วก็ ไอ้ที่เล่าให้ฟังเหมือนกับที่คุยตะกี้เนี่ยว่าเริ่มแรกแล้วก็หมอเขาว่ายังไงตะกี้เนี่ยเหมือนเล่าตะกี้เนี่ย
ตอนแรกฉันมันชักไปแล้วทีนี้หมอเขาก็ ไปเอ็กซเรย์เจอว่าเป็นเนื้องอกในสมองเนี่ย
อ๋อตอนแรกชักเลย
จ้ะ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ชัก และทีนี้เขาก็เลยนัดผ่าแล้วเขาก็หยิบชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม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 
และทีนี้ชิ้นเนื้อฉันอยู่ระยะที่3มันกึ่งที่จะเป็นมะเร็งได้
อืมอืม อืมอืมอืม
และทีนี้หมอเขาก็บอกเนื้อที่เหลือเนี่ยให้เอาไปยิงเลเซอร์ที่นครสวรรค์ควบคุม
อืม อืมอืม
ทีนี้หมอเลเซอร์เขาบอกว่าถ้าไม่เอาเนื้อออกให้หมดเขาไม่ยิงให้
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็เลยเขาถามว่าแล้วจะไปผ่าที่ไหนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปผ่าถ้างั้นก็ผ่าที่นครสวรรค์นี่เลย
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้พอพบหมอสมองบอกว่าคนไข้ถ้าเกิดว่าถ้าคนไข้ผ่าออกเนี่ย ถ้าเอาเนื้อชิ้นนี้ออกเนี่ยคนไข้จะตายไปซีกนึง
ใช่ใช่เอาสมองออกก็เป็นอัมพฤกษ์นะอืมอืม
จะ เอาเนื้องอกก้อนนี้ออกหมดเนี่ยจะ
เอามา
ตายไปซีกนึงแล้วทีนี้ฉันก็บอกโอ้ก็ดีอยู่แล้วที่หมอเขาไม่เอาออกให้หมด
อ่า เออเออ
ถ้าตายไปซีกฉันจะตายไหมตายหมดดีกว่า
เออใช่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 อ๋อแล้ว
จ้ะ แล้วทีนี้
แล้ว อืม
น้องเขาบอกว่าพี่ชาติไปถึงนครสวรรค์แล้วนะพี่ชาติก็ มาหาหลวงพ่อสิเพราะว่าน้องเขาดู
อืมอืม อ๋อจ้ะ
จ้ะ
ไอ้ที่หนูนะไอ้ที่อาจจะก่อนจะออกโพทะเลนะสามแยกตรงนั้นอ่ะเจ้าอาวาสก็เป็นเนื้องอกในสมองเหมือนกัน
อ๋อ
กินยาเดี๋ยวนี้หายแล้วมันจากตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่สมองด้วยนั่นก็หายแล้วนะที่เจ้าอาวาสไอ้ที่ก่อนจะออกโพทะเลนะซ้ายมือนะวัดใหม่
จ้ะ
วัดเกิดใหม่ไม่เท่าไหร่
อ๋อจ้ะฉันก็ไม่ค่อยได้สังเกตเมื่อกี้ฉันก็มาทางนั้นเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นอ่ะ แล้วก็ที่พิจิตรหลายคนแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้โรคไอ้ที่ว่าเนื้องอกในสมองไม่รู้ยังไงนะเป็นกันเยอะนะเดี๋ยวนี้
จ้ะ เยอะมากเลยเนี่ยแถวบ้านก็เป็นกันเยอะแต่บางคนก็ผ่าไม่เป็นอะไร
เป็นกันเยอะ แล้วก็ ถ้าผ่าแล้วก็ โดยมากก็จะพิการนั่นแหละถ้าผ่าสมองอะนะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วผ่านี่มันไม่ใช่หายนะผ่านี่มันก็ต้องผ่าแล้วผ่าอีกอยู่อย่างนั้นเองบางคนผ่าถึง11 ครั้งอ่ะผ่าสมองอ่ะ น้องข้าวหอมนะเห็นไหมล่ะน้องข้าวหอมคลิปน้องข้าวหอมน่ะ
จ้ะ จ้ะ
คนดูเกือบ10 ล้านคนแล้วนะไอ้นั้นจากที่ไม่อิโนอิเน่แล้วนั้นไอ้เรียกว่ามากินยาเดี๋ยวนี้หายแล้วเนอะหนูนะทั้งเกล็ดเลือดก็ปกตินะหนูติดตามเขาได้เลย
จ้ะ
มันเป็น story มาตั้งแต่แรกเนาะ
จ้ะ
นั่นแหละ
ฉันไม่รู้หรอกแต่น้องเขาอยู่แปดริ้วเขาดู
เพราะฉะนั้น
จ้ะ
ถ้าเกี่ยวกับเนื้องอกถ้าเกี่ยวกับ มะเร็งเนื้องอกกับสมุนไพรของเราดีมากเขาเรียกว่ายามุ่งเป้ายามุ่งเป้ากินเข้าไปเนื้องอกทุกส่วนในร่างกายก็จะหายเพราะฉะนั้นกินยาไปเถอะนะตั้งแต่กินยาไปเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ใช่จะรักษาแต่เนื้องอกนะร่างกายก็ต้องแข็งแรงขึ้น
จ้ะ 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 จ้ะ
กินข้าวได้นอนหลับถ่ายสะดวกไม่รู้ละนะเลือดฝาดโยมก็มาแล้วเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
นั่นแหละเห็นไหมล่ะ
ทีแรกมันมือมันซีดแล้วทีนี้กำแล้วมันก็มีเลือดแดง
ก็เส้น เนี่ยแดงแจ๋หมดแล้วเนี่ย
จ้ะฉันก็สังเกตดูอยู่
คือมันจะฟอกเลือด ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็จะดี
จ้ะ
ถ้าฟื้นก็คือฟื้นมา 100% นะ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นก็ดีใจด้วยเนาะกินยามา
ฉันก็บอกแล้วว่าถ้าฉันหายดีเดี๋ยวฉันจะบวช พราหมณ์ให้7 วันแต่ฉันบวชที่บ้านนู่น
แล้วยาแพงไหมนะถามจริง
อ๋อไม่แพงนะ
ไม่แพง
จ้ะ
นั้นก็
ก็ถ้า
ถ้าใครจะ ดูรายการอ่ะเพราะมันจะได้บอกกันบอกแชร์ต่อกันด้วยก็คือถ้าใครจะอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ย กดเข้าไปดูที่ สุพัฒน์สมุนไพรก็ได้หรือ
จ้ะ
สระแก้วทีวีก็ได้นะหรือสระแก้ว
ฉัน add ไลน์เข้ามาในนี้เลยเพราะฉันเคย
นั่นแหละมันจะมีแต่ละตอนละตอนเป็นในร้อยพันๆคนแหละที่แชร์ประสบการณ์นะหายโทรไปถามได้เลยนะ
จ้ะ
โอเคนะเอาโชคดีโชคดีจ้ะโชคดี
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ